เอาถ่ายรูปหน่อย โอ้โห อย่า อย่า อย่าจิก อ่ะ ถ่ายรูปครอบครัวหน่อย ถ่ายดีๆ อ๋อ แอคท่าสวยๆ หันมา แอคท่าสวยๆ ยังไม่สวย แอคใหม่ หันมา โอ้ เอาสวยๆ ลูก สวยๆ ขอท่าสวยๆ สวยสุดแล้วนี่ นี่ สวยแล้ว อย่ากัดกันสิ ขอท่าสวยๆ เอาหวานๆ สิ หวานๆ สิ จุ๊บๆ กันหน่อย จุ๊บๆ กัน เออ จุ๊บๆ กันหน่อย เอาจุ๊บๆ หันมาจุ๊บๆ เอาซบหัวกันสิลูก เออ ดีลูกดี เยี่ยม ไปนอนไป มืดแล้ว เข้านอนได้ นอนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นอนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>